ดีค่ะสวัสดีค่ะ ไอซิงเกียอยู่อีซิงนี่หัวไส้
เฮ้ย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 
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ
ซิงเจียอยู่อีเตียมึงเจ
แม่ยัง
เราใส่ชุดคิดมากวังคิดสมากน้อง มันไม่ใช่ซิงเจียอยู่อีอันนี้มันเมืองจีน อีสัก
เอามา กูพูดไม่ถูกหรือไง
ไม่ถูก
เอาคิดสมาเขาว่ายังไง
คิดสมากเขาก็ว่าเมลี่คิดสมากสั่งตัวอีผากมึงเอ้ย
ฟังนี่กูนึกว่าตู่กิน
เดินหาพี่น้องเจ้า
เอาพี่น้องหนองคายบ้านคอยอยู่ใสขอเสียงเนี่ยเร็ว
ให้ร่ำให้รวยเด้อมาเหตุการณ์เหตุงาน
หลายคัก
แม่นแล้วแสดงว่าบ้าน
พี่น้องละเอ็ดมีวะน้อง หลายคือกันแม่มันก็เอ็ดกับน้องค่าย
ร้อยเอ็ดอะไรแสดงว่าร้อยเอ็ดถูก
พ่อกับน้องค่ายแหละจะไหนมาทำงานกรุงเทพนี่ฮะ
เหตุการณ์เหตุงานเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าส่งเงินให้ลูกเต้าเรียนจนจบปริญญา
เอามาคู่บ่าวสาวออกมาหน้าเวที
มาปาด
ป้า ถ้าเจ้าแต่งงานจริง
ว่าคือทบานเนี่ย
มันซื้อสุดใหม่ตัวพอ
อนาคตท่านผอ.เลย
สุดกับไม่ส่งกับไม่
เริ่มที่น้องยูริก่อนเลยนะคะเป่าไล่บ้านเดียวกันกับแม่ลุยเพลงอย่างคำแพ้ก่อนได้ลูกลา
เฮ็ดบุญบ่ฮอดอ้ายค่ะพ่อ
เห็นบ่หอดจักเทียเลี้ยวบ่ไปวัดไปว่า ไปเนตย่ามไปรับเอาวัดกระเดย ยูเลียอยู่ไหนส่งเสียงหน่อย
ขอเสียงยูเลียหน่อยค่ะ
ยูรี่มาแล้วว่าไว้ยูเลีย
ละเป็นแฟนเขาซะเด้อ
ยูรีด้านหน้าพี่คิงดูน้องด้วยนะ
บ่โทษพี่ว่าหลายใจ บัดยามอายกลายเป็นอื่น
จับมือได้แต่ว่าจะดึงเด้ออีเมเด้อ
วัดใจต่อกะบ่ฝืนถือว่าบุญบ่ฮอดอาย ขอยอมพ่ายให้แก่เขานะ
ดูแลเจ้าของเรื่องนักร้องกูมือนี้
อดีตคนหักเจ้าอวยพรพี่จากหัวใจ สุขสมหวังเสนอชา อย่าห่วงใย น้ำคน แพ้
เจ้าของกุญแจรถมอไซค์เมื่อกี้ไปไหนเอ่ยจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์บางเรื่องกันแหม
ขอบคุณพี่ว่าน้อง ขอบคุณยี่แม่หลายๆค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์ค่ำคืนนี้โดย99 Production ขอบคุณทีมงานป๋าช่วยพาโมดด้วย ซอเอสมาถึงแล้วและทีมงานขอบคุณนะครับลูกค้าพี่น้องมีความสุขฝากความสุขด้านในพี่น้องนะครับ
ขอบคุณไม่พอที่เป็นคู่ใจถึงเจ็บเพียงไหนจะไม่โทษใครร้องไห้ ฟ้าคงลิขิตเส้นชีวิตมา ได้เพียงคบหาแล้วก็พาให้เดินจากไป เพราะคนรู้ใจที่ใช่กว่าเดิมเขาเข้ามาเพิ่มใจอ้ายให้กลายเป็นสอง เหมือนรักเก่าที่เขาครอบครองสิ่งเดียวคือน้องต้องยอมลบคำว่า เรา ขอบคุณและก็น้ำใจนะคะ พิเศษพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ สาวคนนั้นก็เหมาะสมกันกับไอ้ทุกอย่างสาวคนนั้นก็เหมาะสมกันกับไอ้ทุกอย่างคนใจทางว่าก็ยอมแพ้ยอมทนไปให้เขาอายเขากับเขาแต่สองเฮาไม่ว่าผิดกันห่างกันทันนี้คุณเขามีท่านได้เป็นแฟนไอ้คุณน้องบ่ไหลมาด้านไอ้แค่เพิ่นเพิ่นสิได้เอิ้นจะคำว่าแฟน สามแสนแค่เพียงให้เราพบกันแต่ว่าสวรรค์คบกันว่าบุญบ่ถึง มีสิทธิ์แค่ฮักมีสิทธิ์แค่คิดคำหนึ่งมีสิทธิ์แค่เพียงคิดถึงแล้วก็ลืมให้เดินจากไปทำใจยอมรับกับคำว่าเจ็บหัวใจอักเสบเพราะเก็บภาพอายไปฝันอดีตผ่านมาสองเราแค่ได้รักกันแต่ปัจจุบันให้เขาคนนั้นได้เป็นคู่ใจ ความหมายกลายเป็นคนแพ้ความหมายเรากลายเป็นคนแพ้เพราะน้องแพ้แค่ไปเป็นแฟนเพิ่นแต่ทักเหลือเกินคนเดียวแต่อายอายแต่พอสั่งเจ็บก็สร้างว่าโทษพี่ใจดำคุณฟังทำมามาหอดอายฮักเขาหลายๆอย่ามา
เป็นบุญพ่อหอดอาย
ขอบคุณค่ะ
ไปต่อที่โก้ธวัชชัยฮักอีหลีเมื่อฮักอีเหล่นพี่น้องครับอเมืองร้อยเกินส่งเสียงน้อยร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
เอาขอเสียงคนไม่มีแฟนหน่อยนะ โอ้ยเสียได้บ่เนาะ ลูกโก้สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ ขอบคุณครับ ยังไงเนี่ย อายหนุ่มอุบล เหงาเหลือทนสาวบ่ได้เจอ ย้อนว่าบุญ อายบ่ถึงบ่ให้ได้มีคู่คือเขา สำเนียงภาษา ก็แปลไปจากผู้ย้ำเบา รอเด็กรอเด็กตาเขา สาวได้ฟังฟังหันนางใส แสบดีใจเดียเมื่อเจ้ามาอาสาเคียงข้างบอกสิมา ซอยนางลบความเหงาที่มีทิ้งไป ว้าวจริงบ่น้อ ได้เพียงลอกให้ไอ้ดีใจ มาถึงนี้ คนไข้อยากตัวอายทะเล คนดี หักอีหลี หรือว่าแค่มาดอเล่นตัวให้หักแล้วบ่เห็น ที่อายไปหายมิดสี ลี หากน้องจริงใจ คือ ปากว่าออกกะคงสิดี ย้อนว่าอายคนนี้เกิดมาหลายปีบ่เคยมีไผ ให้น้องรู้ตนคนอุบลเด้น้องลา ย้อนคำว่าสนา อายเกิดมาพลาบ่หลาย บอกอายแล้วให้ฮักจริงอย่าทิ้งอายไป อย่าให้อายต้องเสียใจเพราะน้ำตา ลงสองตา ดี ขอบคุณหลายๆครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบน้ำหนักนะ ไม่ได้พี่เทนดวง เต็มยศมากเลยวันนี้
พี่น้องอยู่ไกลๆแล้วเห็นลูกโก้บ่เนาะ
โอ้ย ให้หอมแก้มไปเด้อพี่น้องลูกโคฉีดามาก หักอีหลี หรือว่าแค่มาล้อเลียนตัวให้หักแล้วบ่เห็น ยิ้มอายไปอายสี ลี หากน้องจริงใจ คือปากว่าออกกะคงสิดี ย้อนว่าอายคนนี้เกิดมาหลายปีบ่เคยมีไผ ให้น้องรู้ตนคนอุบลเด้น้องอา ย้อนคำว่า สนา อายเกิดมาพลาบ่หลาย บอกอายแล้วไอ้ฮักจริงอย่าทิ้งอายไป อย่าให้อายต้องเสียใจ เพราะน้ำตา ลงสองตา ดี ขอบคุณแม่หวานน้ำเนื้อเดี๋ยว น้ำมันน้ำใจลูกโต